ตามโครงการที่ผ่านมา แทบทุกตรอกทุกซอยตอนนี้สว่างไสวเกือบทั้งหมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่ซอยที่ยังตกหล่นนะครับตอนนี้ก็เร่งให้ทางฝ่ายช่างไปดำเนินการอยู่ในส่วนของขยายเขตไฟฟ้า ในส่วนไหนที่มีความจำเป็นก็เร่งขยายนะครับขยายเขตไฟฟ้านะครับในส่วนของถนนก็ที่มีความจำเป็นในหมู่บ้านไปตอนนี้พยายามเร่งตรงไหนสายไหนที่มีก็เร่งให้จบในหมู่บ้านแต่ในขณะเดียวกันที่จะเร่งไปสู่ตรงที่ไม่มีความสำคัญนี้ก็ต้องยอมรับนะครับดังนั้นขออธิบายว่าในส่วนของบ้านมั่นคงเนี่ยเป็นโครงการเป็นนโยบายรัฐประกอบกับ เป็น นโยบายของเราตั้งแต่เริ่มแรกว่า ในการดูแล ผู้มีรายได้ต่ำที่จะมีบ้านอยู่อาศัยนะครับก็ขอเรียนให้ทราบนะครับวันนี้
ครับขอบคุณท่านนายกครับ ครับมีสมาชิกท่านใดที่จะอภิปรายเพิ่มเติมไหมครับ ครับก็เชิญท่านพิชัยนะครับเชิญครับ
กับกราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายวิชัยผ่องแผ้ว สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเกาะสมุย สำหรับญัตติ นายกเทศมนตรีนะครับ เกี่ยวกับ การจัด โครงการบ้านมั่นคงนะครับบ้านมั่นคงไทยเข้มแข็งนะครับ เกาะสมุยนะครับ พอดีนะครับ ทางชุมชนนะครับทาง พ่อแม่พี่น้องก็ได้สอบถามมานะครับ มันคุ้นๆนะครับมันมีโครงการหนึ่งมันมีโครงการอะไรคุ้มมั่นคงผมก็ไม่แน่ใจนะครับอยากจะให้ฝ่ายบริหารได้เข้าไปตรวจสอบนะครับแต่โครงการ บ้านมั่นคงไทยเข้มแข็งนะครับเป็นโครงการของรัฐ นะครับโดยกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้มาทำดีเปิดนะครับ ก็อยากจะให้ นำเรียนมายังท่านประธานนะครับอยากจะให้ ทาง ฝ่ายผู้บริหารนะครับได้ ชี้แจงเรื่องงบประมาณสักนิดนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้เข้าใจนะครับว่าโครงการ ทั้งหมดนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ มีส่วนใดบ้างนะครับ สำหรับ ส่วนของถนน ของการขยายเขตไฟฟ้า และก็ประปานะครับอันนี้เป็น ส่วนรับผิดชอบของเทศบาล หรือว่ารวมกับ โครงการที่เขาให้เงินมานะครับ ผมก็อยากจะให้ฝ่ายบริหารได้ ชี้แจงนะครับจะให้ได้พ่อแม่พี่น้องนะครับจะได้เข้าใจ แนวทางเดียวกันนะครับ ว่าต่อไปนะครับเรามี39ก็ต้องเพิ่มมาอีกชุมชนนะครับเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับถ้าเอา300หลังคาเรือนคูณด้วยจำนวนประชากรนะครับ ก็อยากจะให้บริหารได้ ชี้แจงรายละเอียดนะครับงบประมาณนะครับส่วนของภาครัฐ นะครับที่ได้สนับสนุนมางวดแรกนะครับ รับไปเรียบร้อยแล้ว เราใช้จ่ายส่วนใดบ้างนะครับ คงจะไม่ครอบคลุมถึงส่วนที่บางส่วนที่เรารับผิดชอบไปนะครับ ขอแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับรายละเอียดผมขอมอบให้ท่านรองสั่ง
ครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผม รองนายกเทศมนตรีเมืองเกาะสมุยได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้ประสานงานเรื่อง โครงการบ้านมั่นคงไทยเข้มแข็ง จริงๆแล้วเนี่ยกระผมจะเกริ่นนำสักนิดนะครับว่าโครงการบ้านมั่นคงไทยเข้มแข็งนั้น เป็นนโยบายของผู้บริหารท้องถิ่นในส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นสภาพสังคมการท่องเที่ยวแล้ว พอไปดูสภาพที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีรายได้น้อยที่มาจากหลายๆที่นะครับก็ทำให้ เราคิดหาทางที่จะนำเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมนะครับเพราะปัญหาอุปสรรคที่เราเจอนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องของยาเสพติดเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ย ในอนาคตนี้น่าเป็นห่วง ทางกองสาธารณสุขก็น่าที่เป็นห่วงในเรื่องของโรคติดต่อที่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะครับถ้าเกิดโรคติดต่อจากแหล่งตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าแนวทางในการแก้ไขนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เบื้องต้นนั้นเนี่ยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.นั้นมีโครงการอยู่แล้วนะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลให้ความสำคัญซึ่งท่านจะเห็นว่าเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์มีโครงการเปิดได้มีการมอบ ทุนและก็เปิดโครงการบ้านมั่นคงไทยเข้มแข็งที่ตึกทำเนียบไทยคู่ฟ้าซึ่งผมกับเพื่อนสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพิชัยคุณประกรณ์นะครับก็ได้ไปร่วมงาน เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาระบบประเทศและก็ท้ายที่สุดนั้นท้องถิ่นจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับซึ่งเป็นผลประโยชน์ของท้องถิ่นเอง โดยเบื้องต้นนั้นมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะให้เข้าสู่หลักเกณฑ์ในการขอรับงบประมาณจากรัฐบาลและก็จากส ถาบันองค์กรพัฒนาชุมชน โดยสมาชิกนี้จะต้องมีการออมทรัพย์นะครับตามระเบียบหลังจากที่ออมทรัพย์แล้วผ่านหลักเกณฑ์การออมทรัพย์แล้ว สมาชิกจะต้อง ไปจดทะเบียนเป็นสหกรณ์นะครับโดยที่เกาะสมุยนั้นใช้ชื่อว่าสหกรณ์บ้านมั่นคง เคหสถานบ้านมั่นคงเกาะสมุย เพื่อที่จะขอรับงบประมาณจากทางรัฐบาล ซึ่งจะเห็นว่ารัฐบาลนั้นมีงบประมาณ ที่จะให้กับชุมชนไทยเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับมันจะแยกอยู่เป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งนั้นคือส่วนที่รัฐบาลอุดหนุนมานะครับและก็ส่วนที่สองส่วนที่ชุมชนจะต้องกู้จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับโดยที่จะแยกเป็นสองส่วน ส่วนที่งบประมาณรัฐบาลสนับสนุนมานั้นคือหลังจากที่ผ่านเกณฑ์แล้วรัฐบาลสนับสนุนมาในระบบสาธารณูปโภค นะครับแต่สมาชิก ขอกู้เงินจากพช.เป็นเรื่องของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งของสหกรณ์บ้านมั่นคงเกาะสมุยนั้นได้รับการอนุมัติ จากรัฐบาลไปแล้วได้รับการอนุมัติวงเงินสินเชื่อจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในยอดรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ45ล้านกว่าบาทตามที่รองนายกรัฐมนตรีสุเทพมามอบใน วันพิธีเปิดบ้านมั่นคง ทีนี้ในส่วนของสมุยเองนั้น เราก็ได้มีการทำ MOU หรือว่าลงนามร่วมกันว่าเราจะพยายามที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ปัญหา ที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยในเขต เทศบาลเมืองเกาะสมุย เราไม่ได้กำหนดว่าเราจะช่วยพี่น้องภาคไหนนะครับ เป็นเพียงแต่ว่าคือเกณฑ์ที่ทางสถาบันพัฒนาองค์กร มหาชนและก็ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้วางหลักเกณฑ์ไว้ หากท่านหนึ่งท่านไหนที่ต้องการที่จะเข้ามาสู่หลักเกณฑ์นั้นทุกท่านสามารถที่จะรวมกันได้ โดยที่เราไม่ได้แบ่งแยกว่านี่คือคนสมุยโดยกำเนิด นี่คือคนสมุยที่เข้ามาที่อยู่อาศัยเราจะต้องมองถึงภาพรวมของเมืองนะครับ งบประมาณส่วนที่เทศบาลเข้าไปอุดหนุนสมทบนั้น นะครับเป็นการเข้าไปอุดหนุนสมทบ จำนวน ยอดที่เราได้ไปสำรวจมานะครับเพื่อเอาไปอุดหนุนกับโครงการ ให้ประชาชนที่เข้ามาอยู่อาศัยนี้ มีน้ำใช้มีไฟฟ้าใช้มีระบบถนนนอกเหนือจากส่วนที่รัฐบาลสนับสนุนไปแล้ว เพื่อที่ให้ชุมชนมีความมั่นคงมีความยั่งยืนและก็มีความเป็นอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญของไทยที่ว่ามนุษย์ทุกคนย่อมที่จะมีสิทธิเสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับนี่คือความคิดเห็นของท่านนายกตลอดจนผู้บริหาร นะครับที่ได้ลงนามร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการบ้านมั่นคงไทยเข้มแข็งเพื่อผู้มีรายได้น้อย นะครับและก็มีเป้าหมายไว้ว่าเราจะพยายามขับเคลื่อนโครงการนี้ ไปอีกจนกว่าที่จะผู้มีรายได้น้อยกลุ่มนั้นเนี่ยหมดปัญหาไปนะครับหมดความทุกข์ยากไป โดยที่ยึดหลักการพัฒนาของการพัฒนาเมืองนะครับว่าเมืองนี้จะต้องมีความมั่นคงมีความน่าอยู่มีความน่าเที่ยว นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์หลักและก็ชี้แจงงบประมาณซึ่งย้ำให้เพื่อนสมาชิกทราบอีกครั้งหนึ่งว่า โครงการนี้ไม่ได้ปิดกั้นใครทั้งหมด ทุกคนสามารถเข้ามาสู่โครงการนี้ได้ภายใต้หลักการและหลักเกณฑ์ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็สถาบันพัฒนาองค์กรมหาชน และก็เทศบาลที่ภายใต้ข้อ บันทึกลงนามร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จ งบประมาณในส่วนที่ แยกนั้นย้ำเตือนอีกว่าเป็นของ3ส่วนนะครับคือ1รัฐบาลสนับสนุนมาในระบบสาธารณูปโภค2เป็นเงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยของพช.ที่ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยกู้และก็3ส่วนที่เทศบาลสมทบเข้าไปก็คือยอดที่นำเสนอเป็นญัตติวันนี้มีอยู่3ยอดก็คือยอดในเรื่องของถนนยอดในเรื่องของประปายอดในเรื่องของไฟฟ้าจำนวน8ล้านกว่าบาทนะครับคือเป็นยอดที่